สวัสดีค่ะ รฐา Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกัน นะคะ วันนี้รฐาก็มาลงคลิปนะคะ ตอนนี้รฐาก็มาอยู่ที่กระบี่แล้วนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้กำลังทำร้านอยู่นะคะ ก็มาทำร้านตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นร้านของพี่สะใภ้นะคะ จะเป็นร้านตัดผมนะคะชายนะคะ แล้วก็จะมาทำร้านกาแฟนะคะ ตรงแถวๆนี้นะคะ ทำเลที่ทำร้านกาแฟนะคะ <laughs> ก็จะมาทำในป่าปาล์มเลยนะคะสวนปาล์มนะคะ จะเป็นบริเวณนี้นะคะ จะเปิดร้านค้านะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านนะคะ ค่ะ ก็ไม่มีคนอยู่มาตั้งนานแล้วค่ะ นะคะ เป็นบ้านเองนะคะทำไว้นานแล้ว อันนี้ก็ไม่ทำแล้วนะคะ อันนี้ก็ น้องชายของ ปองนะคะ อันนี้ก็ป้านะคะมาดูนะคะ แต่ว่าบ้านจะเลยไปทางนู้นอีกนิดนึงนะคะ เสาไฟต้นที่3นะคะ แต่อันนี้ก็มาทำร้าน เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นร้านนะคะ แล้วก็จะเป็นนั่งทาน น้ำชากาแฟนะคะ ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ จะกลับจากทำงานนะคะ แล้วก็ต้องมา ดูนะคะ ช่วยพี่สะใภ้ทำนะคะ ก็จะเป็นซอยเล็กๆนะคะ ก็อากาศร่มรื่นนะคะ ตอนนี้ก็รถผ่านไปผ่านมานะคะ ก็เป็นแบบหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ก็ไม่ได้เป็นชุมชนนะคะ ก็บรรยากาศยามเย็น สวยไหมเห็นไหมต้นเปล่านะคะ <laughs> ก็จะเป็นสวนยางนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ยังไงก็จะมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ดูไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้กระติกกระจกนะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งนะ อันนี้เราก็เคลียร์พื้นที่นะคะทำร้านกาแฟนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็จบคลิปไปแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ยามเย็นค่ะ